จะขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ เบื้องต้นคือต้อง สารภาพรับสารภาพแล้วติดคุกอีกประมาณปี2ปีแล้วยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้วได้ ถ้าสู้ล่ะ ถ้าสู้ก็ ผมเข้าใจว่ายังไม่มี เท่าที่อ่านคดีดูนะครับคดีที่ตัดสินแล้วส่วนใหญ่นะครับ ยังไม่มีใครชนะคดีนี้กันมั้ง ในปี มีน้อยมากมีน้อยมากส่วนใหญ่จะแพ้ ส่วนใหญ่จะแพ้นะครับแพ้แล้วก็ต้อง แฮร์รี่นิโคลายก็รับสารภาพเหมือนกันนะครับ คนที่เมื่อกี้เขียนหนังสือที่ขายได้7เล่มนะครับก็รับสารภาพแล้วก็ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้วก็หลุดจากก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษหลังจากติดคุกไปปีกว่าๆมันเกิดสภาวะแบบนี้ครับคือสิ่งที่เรียกว่า prisoner's dilemma จะเอาไงอ่ะจะสู้ไหม สู้เพื่อเสรีภาพในการแสดงความเห็น แต่ต้องคิดไปก่อนนะครับว่า18ปี ใช่ไหมหรือไม่สู้รับสารภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ย ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ย มัน คือเวลาหมายความว่าคนที่โดนคดีแล้วเนี่ยเวลาสู้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากความคิดเพียงแค่ว่าเฮ้ย มันจริงหรือไม่จริงอ่ะแต่มันก็ต้องคิดถึงผลที่ตามมาว่าเขาควรจะสู้หรือไม่สู้ด้วย เรา จะพบว่าข่าวเรื่องที่เกี่ยวกับ การตัดสินคดีนี้การกระทำความผิดในเรื่องนี้หรืออะไรพวกนี้นะครับจะไม่พบอยู่ในสื่อกระแสหลัก จะไม่พบอยู่ในสื่อกระแสหลักนะครับ สื่อเราจะพบมันอยู่ในสื่อใหม่ สื่อใหม่นะครับพวกหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับ เช่น Prachatai แบบนี้นะครับใช่ไหมครับเราจะสื่อพบคือเป็นสื่อประมาณเนี้ยสื่อแบบแต่ถ้าสื่อหลักมีใครพูดถึงเรื่องนี้ ทั้งที่เรื่องนี้เกิดเยอะนะครับแต่สื่อในเมืองไทยเลือกที่จะไม่พูด เลือกที่จะไม่พูดนะครับหรือบางทีนะครับบางทีผมเจอนักข่าวบางคนนักข่าวบางคนเขาบอกเรื่องนี้เขาทำเขาเกาะติดเนี่ยเขาส่งให้กองบก.ตลอดเป็นไงครับ กองบก.บอกอย่าไปทำเลยเรื่องนี้มันสุ่มเสี่ยงคือจะด้วยอะไรก็ตามนะครับแต่ผมคิดว่าสื่อหลักในเมืองไทยสื่อกระแสหลักในเมืองไทยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พยายาม อย่าแตะต้องอย่าพูดถึงดีที่สุดปลอดภัยที่สุด อย่าแตะต้องนะครับคือเพราะฉะนั้นเราจึงจะไม่เห็นแบบนี้เกิดขึ้นการพูดถึง ข่าวเรื่องกฎหมายเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับในสื่อมวลชน ในทางสาธารณะ เราพบอะไรในทางสาธารณะ ผมคิดในทางสาธารณะนะครับเราพบมีการใช้ข้อกล่าวหาเรื่องหมิ่นเนี่ยอย่างเลยเถิดนะครับ คือผู้ใหญ่ใช้ข้อกล่าวหานี่มาโจมตี ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามนะครับเอาข้อหานี่มาโจมตีคนนู้นคนนี้มากมายเต็มไปหมดนะครับทั้งที่มันถ้าถามว่าในแง่มุมทางกฎหมายบางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวหรือไม่อยู่ในขอบข่ายของความผิดของการทำที่เรียกว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับแต่ใช้ข้อกล่าวหาเนี่ยยัดเยียดให้กับบุคคลบางกลุ่มหรือใช้เพื่อโจมตีเห็นเยอะครับผมคิดว่าเราเห็นกันเยอะมาก ถ้าจำได้นะครับ อันนี้ชื่อคุณโชติศักดิ์อันนี้ไม่เป็นไรนะครับเอารูปมาเพราะว่า รูปเขาก็ออกเยอะนะครับ โชติศักดิ์ไม่ยืนในโรงหนัง ไม่ยืนในโรงหนัง แล้วก็มีคนมาด่าโชติศักดิ์นะครับมีคนมาด่าโชติศักดิ์โชติศักดิ์ก็เถียง แล้วก็มีการขว้างเขาบอกขว้างกระดาษอะไรใส่กันปุ๊บพอขว้างกระดาษใส่กันปุ๊บอีกคนบอกว่าแจ้งความเลยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไม่ยืนในโรงหนัง ทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมเสียยังไง คือ ผมฟังผมไม่เข้าใจคือถ้าถามว่าผิดกฎหมายอื่นหรือเปล่าเช่นอาจจะผิดพรบว่าธรรมแห่งชาติเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญเพลงชาติต้องยืนตรงถ้าไม่ยืนตรงปรับ500 บาทก็ปรับ10 ปรับแล้วก็เลิกกันไปแต่ถามว่าการไม่ยืนในโรงหนังทำให้เป็นการดูหมิ่นเป็นการดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ได้อย่างไร เป็นไม่ได้คือถ้าถามผมนะครับผมคิดว่าผมเป็นไม่ได้การไม่ยืนก็ไม่ยืนไม่เหมาะไม่ควรในทัศนะของบางคนไม่เหมาะก็ใช่ไม่เหมาะไม่ควรจะถามว่าทำให้เกิดความเสียหายแก่สถาบันกษัตริย์หรือไม่ผมคิดว่าไม่ ในทางกฎหมายคือจะเป็นหมิ่นประมาทคือหมายว่าต้องได้ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมเสีย เสียหายจากการกระทำนั้นนะครับซึ่งไม่ยืนในโรงหนังถามผมผมคิดว่านี้เป็นเรื่องที่ไม่เข้าข่ายเรื่องนี้ครับแต่ผลปรากฏว่าโอ้ คุณโชติศักดิ์โดนหนักนะครับโดนหนักมาก ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักกันนะครับไม่รู้จักกันบ้างนะครับพอเกิดเรื่องนี้แล้วจริงก็ไม่อยากรู้จักนะครับ คือเราควรจะแยกกันเดินไปเลยดีกว่านะครับ โชติศักดิ์โทรหาผมนะครับโทร อาจารย์ เล็กช่วยเขียนบทความสนับสนุนผมหน่อย ไม่สนับสนุนยังไงวะพี่ช่วยบอกว่ายืนไม่ผิดนะ โอ้จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ พี่ว่าพี่มีประโยชน์อยู่นอกคุกมากกว่าอยู่ในคุกนะ คือไม่คือผมก็ เขียนบทความซึ่งผมไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับแต่ผมมีความเห็นว่าการไม่ยืนไม่ใช่สิ่งที่เป็นการหมิ่นเป็นความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับ ส่วนนี้ผมไปชักชวนคนไม่ยืนอันนี้แล้วแต่ใจสมัครนะครับแล้วแต่ใจสมัครผมไม่เพราะเนื่องจากเวลาติดคุกนะผมไม่ได้ติดนะครับเพราะนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ตัดสินใจกันเองนะครับมีดุลพินิจกันเอง คนนี้ก็สนุกครับคุณจิตตาโคชเดชตอนนี้ดังไปแล้วนะครับ คนที่ขึ้นป้ายดีแต่พูดนะครับใช่ไหม ไม่รู้ยังอยู่นะครับ ไปห้องน้ำนะครับคุณจิตตาเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากนะครับ คือต้องโฆษณานิดหน่อยคุณจิตตาเป็นแกนนำของสหภาพแรงงานไทรอัมนะครับซึ่งเมื่อ2 ปีก่อนมาในเที่ยงคืนเรามอบเหรียญเจริญให้กับสหภาพแรงงานไทรอัมเพราะนี่คือสหภาพแรงงานที่เราคิดว่าต่อสู้อย่างเข้มแข็งมากนะครับ คุณจิตตานะครับ ตอนนั้นเนี่ยเกิดเรื่องนะครับเกิดเรื่องคุณโชติศักดิ์ คุณจิตตาก็ใส่เสื้อ นะครับไอ้ทำท้องทำแท้งนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างใต้นะครับข้างล่างเนี่ยอันนี้เป็นหัวข้อในการอภิปรายในโทรทัศน์คืนนั้นนะครับ คุณจิตราใส่เสื้อ เห็นไหมครับไอ้ที่วงสีแดงไหม อ่านรู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมครับ คือมันจะประมาณว่าคิดต่างไม่ใช่อาชญากรรม คือแต่มันเห็นไม่ชัดหรอครับ คุณจิตตาใส่เสื้อนี้ไปออกรายการที่ NBT หัวข้อที่คุยในนั้นคือเรื่องทำท้องทำแท้งคุณจิตตาโดนอะไร โดนเลิกจ้าง ข้อหาที่ใส่เสื้อ เนี่ยใส่เสื้อไอ้ตัวเนี้ยไม่ยืนคือเสื้อตัวที่คือพอคุณโชติศักดิ์โดนปุ๊บนะครับนี่แหละไอ้เนี่ยเสื้อที่ไม่ยืนไม่ใช่อาชญากรคิดต่างไม่ใช่อาชญากรรมเนี่ยครับใส่เสื้อตัวนี้ไปเนี่ยแหละ ไปออกรายการคุยเรื่องทำท้องทำแท้งผลปรากฏว่านายจ้าง เลิกจ้างคุณจิตตา ในข้อหากระทำการที่เสื่อมเสียของบริษัททำให้ยอดขายบริษัทลดลง อ่านกูยังอ่านไม่ออกก็คือถามผมนะก็ถามผมอ่านกูยังอ่านไม่ออกเลยมึงใส่เสื้ออะไรไปวะ โดนเลิกจ้างแต่คือที่สนุกคือไม่รู้สนุกกันนั้นหรือเปล่า นายจ้างเป็นผู้ที่เคารพกฎหมายยื่น ฟ้องต่อศาลแรงงานขอเลิกจ้างด้วยข้อหานี้ ศาลแรงงานเห็นด้วยกับนายจ้าง อนุญาตให้เลิกจ้างเพราะคุณจิตตากระทำการที่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียเพราะเนื่องจากใส่เสื้อที่ดูเหมือนเป็นพวกที่หมิ่นสถาบันเลิกจ้าง ไปทั้งระบบครับ ถ้าสมมุติว่าเราอนุญาตให้กฎหมายความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมันครอบคลุมได้กว้างขวางขนาดนี้นะครับใส่เสื้อก็ไม่ยืนโดนหมด อันนี้ควรโดนด้วย อันนี้ควรโดนด้วย ถ้าสมมุติว่าเราจะขยายความผิดมันให้กว้างขวางอันนี้ก็ผิดครับใครที่ติดสติ๊กเกอร์เมื่อไหร่เราเห็นรถปุ๊บล้อมรถมาเลยยกไปหาตำรวจ ไอ้นี่หมิ่น คือคุณไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์เลยเขาเวลาจะพูดถึงในหลวงก็ต้องใช้ราชาศัพท์สิใช่ไหม แล้วไปรัก ไม่ได้ครับ คือก็ต้องใช้ราชาศัพท์คือเป็นแบบนี้คือถ้าสมมติว่าอยากจะขยายความมันให้เลอะเทอะนะครับถ้าอยากขยายความมันให้เลอะเทอะเอาเลย เนี่ยผมคิดว่าควรจะต้องเอาหมดเลยนะครับใครที่ใช้สติ๊กเกอร์เรารักในหลวงหรือใครที่อะไรแบบนี้ผมคิดว่าอันนี้ต้องเอาให้หมด คือแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่คือผมคิดว่าการกระทำแบบนี้ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่การกระทำที่หมิ่นนะครับอันนี้คือการแสดงความรู้สึกของคนหนึ่งซึ่งเทิดทูนหรือจงรักภักดีใช่ไม่ผิดเช่นเดียวกันกับการกระทำอื่นการไม่ยืนก็ไม่ผิดหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับหรือการใส่เสื้อที่เป็น ความเห็นทางการเมืองก็ไม่ผิดในความเห็นผมนะครับ อันเนี้ยแต่ว่ากฎหมายหมิ่นในบ้านเรามันถูกใช้ไปอย่างผมคิดว่าเลอะเทอะพูดง่ายๆนะครับมันถูกใช้อย่างเลอะเทอะเพราะมันถูกใช้เลอะเทอะมากมันก็เลยทำให้คนเป็นจำนวนมากพร้อมจะถูกป้ายได้ง่ายๆแล้วพอถูกป้ายกระบวนการที่ทำก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกก็จะเดินเดินเดินไปนะครับพร้อมที่จะลงโทษเนี่ยได้ง่ายๆ สุดท้ายนะครับสุดท้าย ผมมีข้อพิจารณาต่อกฎหมายหมิ่น3 สัก 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1นะครับอันนี้มีไว้เพื่อป้องกันนะครับแต่เราจะเห็นว่ามันถูกใช้เพื่อประโยชน์ในทางการเมืองมากกว่า ผมคิดว่านี้อาจจะต้องคิดกันจริงจังนะครับ ทั้งในหมู่ของคนที่ เห็นด้วยกับกฎหมายนี้หรือในหมู่ของคนที่จะกล่าวอ้างว่าจงรักภักดีก็ได้นะครับ ต้องคิดจริงๆจังๆนะครับว่าตัวกฎหมายนี้เนี่ยการใช้กฎหมายนี้เนี่ยส่งผลกระทบในด้านที่ดีหรือไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะไม่งั้นผมเชื่อตัวกฎหมายตัวนี้จะทำให้ในทัศนะผมเนี่ยผมคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกใช้ประโยชน์จากคนในสังคมเนี่ยถูกใช้ประโยชน์นะครับอย่างมาก อันที่สอง กฎหมายหมิ่นส่งผลกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงความเห็นในสังคมประชาธิปไตยอย่างไร กฎหมายหมิ่นทำให้เราไม่กล้าพูดหรือทำให้เราไม่กล้าแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา ขนาดไหน คือถ้าไม่มีเสรีภาพในการแสดงความเห็นที่กว้างขวางนะครับถามผมเนี่ยผมคิดปัญหาทั้งหมดจะสะท้อนกับที่ตัวสถาบันอย่างสำคัญนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะคืออะไร ถ้าตราบเท่าที่ไม่สามารถพูดได้ในทางสาธารณะนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าการแพร่กระจายของข่าวลือไหมครับและส่วนใหญ่เมื่อไหร่เป็นข่าวลือเป็นข่าวดีไหม ไม่ดีครับแล้วคนพร้อมจะเชื่อไหม โอ้ ข่าวลือ ลองนึกถึงข่าวลือที่เราฟังกันมานะครับใช่ไหมข่าวลือที่เราฟังกันมาซึ่งผมไม่ต้องพูดนะครับคือมีข่าวลือด้านดีบ้างไหม ข่าวลือส่วนใหญ่เป็นไงครับโอ้ฟังโอ้จริงเหรอ จริงไม่จริงไม่รู้ขอพูดต่อหรอวะใช่ไหมคือ เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งถ้าไม่ถูกทำให้พูดในทางสาธารณะได้นะครับผมเชื่อหลายเรื่องเนี่ยเป็นปัญหานะครับหรือแม้กระทั่งอย่างเช่น ผมคิดว่า หนังสือหลายๆเล่มที่ถูกแบนนะครับหนังสือหลายเล่มที่ถูกแบนนะครับเช่นหนังสือของพอลเฮนรี่นะครับKing Never Smile นะครับ King Never Smile ผมคิดว่า ถ้าทำไมไม่เปิดโอกาสให้อ่านล่ะใช่ไหมครับอ่านแล้วเกิดใครจะโต้แย้งก็มาโต้แย้งว่าข้อมูลตรงไหนไม่จริงนะครับเพราะสมมติว่า King Never Smile เหมือนกันครับตอนแรกๆก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับพอแบนปุ๊บเป็นไงครับ แบนปุ๊บเป็นไงครับ ภาษาอังกฤษผลปรากฏพอแบนปุ๊บมีผู้ที่อาสาสมัครแปลโดยไม่คิดมูลค่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตส่งไปอาจารย์เดวิดเพิ่งบอกผมว่ามันมี4เวอร์ชันแล้ว โอ้โหคือนี่ไงพอยิ่งกดปุ๊บมันยิ่งทำให้ไอ้แบบนี้มันแพร่กระจายลงไปแบบว่ามันยิ่งกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยในโลกปัจจุบันไอ้การกดเสรีภาพในการแสดงความเห็นไว้ข้างใต้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำให้เกิดผลลบมากกว่านะครับ แล้วมันควรจะตั้งคำถามว่ากฎหมายหมิ่นควรมีอยู่หรือไม่หรือควรปรับปรุงอย่างไร ถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่า มันยากนะครับที่จะไม่พูดถึงการแก้ไขคือผมคิดว่าสังคมไทยเห็นผลกระทบจากเรื่องนี้มากเห็นผลกระทบจากเรื่องนี้มากครับแต่จะไม่บอกว่าจะไม่แก้ไขไม่ทำอะไรเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาครับแต่จะแก้ยังไงอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่อาจจะ พอทำกันได้เบื้องต้นคือ พยายามหยุดการใช้กฎหมายหมิ่นไปในทางที่บ่อนทำลายต่อหลักการประชาธิปไตยนะครับและคุกคามเสรีภาพของผู้คน ผมคิดว่าสิ่งที่อาจจะพอทำได้คือทำไงก็ตามเมื่อไหร่ที่ใครจะหยิบเอากฎหมายตัวนี้ขึ้นมาใช้เนี่ยผมคิดว่าต้องพยายามหยุดนะครับผมคิดว่าต้องพยายามหยุด คือจะเถียงกันเรื่องอะไรก็เถียงไปนะครับแต่อย่าปิดปากคนอื่นด้วยการใช้กฎหมายตัวนี้ยิ่งเราใช้กฎหมายตัวนี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับผมคิดว่าจะยิ่งเป็นปัญหาผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่สังคมพอจะทำได้ตราบเท่าที่มันยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายตัวนี้อย่างจริงจังนะเพราะนั้นเนี่ยคือเวลาเถียงกันในสังคมเนี่ยผมที่อยากเถียงก็เถียงกันนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่หยิบกฎหมายตัวนี้มาปิดปากปุ๊บมันจะทำให้การใช้กฎหมายตัวนี้มันจะกระจายไปมากขึ้นนะครับผมคิดว่านี่เป็น4ประเด็นในเบื้องต้นนะครับที่ผมมีข้อพิจารณาต่อกฎหมายอันนี้นะครับซึ่ง อาจารย์เดวิดอาจจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมต่อนะครับซึ่งผมสำหรับผมนะครับในเบื้องต้นก็อันนี้เป็นการแนะนำกฎหมายหมิ่นให้เห็นนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและที่สองคือมันถูกใช้อย่างไรในสังคมไทยนะครับขอบคุณครับ